กราบเรียนคณะท่านผู้บริหาร คุณครูและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักเรียนทุกคน วันนี้ผมจะมาโชว์การทดลองชุด ถุงมือผีและลูกโป่งพอง เดี๋ยวกับผมชื่อเด็กชายกิตดากำแพงนิน
ผมชื่อเด็กชายอภิวัฒน์หมายตามกลาง
ดิฉันชื่อเด็กหญิงจุฑารัตน์ เกิดบ้านกอก
เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่า ถ้าน้ำส้มสายชูมาผสมกับผงฟูจะเกิดอะไรขึ้น
แนะนำอุปกรณ์กันหรือยังนะ
กำลังจะแนะนำ
ครับ
อุปกรณ์ 1. ถุงมือ 2. ผงฟู 3. ช้อนตวง 4. น้ำส้มสายชู 5. บีกเกอร์ เริ่มกันเลยครับ ข้ามหมา พูดถามว่าผม
สำเร็จ ค่อยๆดูผลการเปลี่ยนแปลงนะครับ โชว์ขึ้นให้น้องดูสูงๆน้องๆเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือยังครับ
เห็นแล้วครับ
ตื่นเต้นไหม
เต้นมากเลยครับเห็นตื่นเต้นเลยครู
อ้าว ส่งไปให้เพื่อนๆ เอาลงไปให้ ส่งไปให้เพื่อนๆเอาลงไปให้ พี่ๆน้องๆข้างล่างดูนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วว่าไงต่อกฤษดา พูดเลย
พวกผมขอ จบการนำเสนอโชว์ชุดนี้เพียงเท่านี้นะครับ